นี่ มาแก้บนนะครับ ขายที่ดินได้นะครับ จากไอ้ไข่วัดสันมะเกี๋ยงนะครับ ประกาศขายมาหนึ่งปีไม่ได้ขายครับมาบอก ให้ลงไข่วันเดียวนะครับ ก็ได้แล้วครับได้ขายแล้วครับที่ดินวันนี้ก็มีแสดงความดีใจกับเปิ้ลด้วยนะครับที่เปิ้ลมาไหว้ลงไข่ภายในวันนี้นะครับ ครับ มาประกาศประกาศมาประกาศขายได้ปีแล้วเนาะ
ปีปลายละ
ปีปลายแล้วเนาะ
แต่เดี๋ยวนี
อ๋อ้เดี๋ยว
สำเร็จละ
เดี๋ยวสำเร็จแล้วเนาะ
ครับผม
มาบนเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับโชคดีเนอะตั้งนี้ไปนะครับ
ครับ
อ่าสำเร็จแล้วเนาะครับวันนี้เนาะ
เสร็จแล้วเจ้า
ครับโชคดีเนอะครับวันนี้นะ
เจ้าขอบคุณเจ้า
ร่ำให้รวยนะครับ
สาธุ
โอนมาเป็นปีแล้วครับมาได้ขายเนาะ
เนาะ วันเป็นปีแล้วขัอขอให้ใครสองวันได้แล้วเนาะ
คร บขอบคุณนะครับ ครับผมขอบคุณนะครับโชคดีเนอะ
สาว